สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวร 99ไก่ไพ่ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยา กับแม่เพื่อนนะครับ แม่เพื่อนเนี่ยเพิ่นเป็นคนฝันแม่นนะครับ ที่ผ่านมาก็61ล่างตรงๆนะครับวันนี้ก็ฝันอีกแล้ว วันที่16ธันวาคม67นะครับ เพื่อนสิฝันในจังไดก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดที่เกิดนนทิยาแบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อว่าจะ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสียงให้มาได้จังไดก็ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
พอพี่น้อง FC ไปตามแนวทางของแม่เพิ่นนะคะแม่เพิ่นฝันจำได้นะคะงวดที่ผ่านมานี่เข้า61ตรงๆนะคะสำหรับงวดนี้ฝันอีกแล้วจำได้ทั้ง2ตัว3ตัวนะคะจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ
กาดบอกมัน ซื้อแน่ซื้อแน่
ว่าเป็นจะศูนย์แหละอ่ะแม่เท้าความกันนะเขาไม่จังหวดแล้ว มื้อนี้เจอแม่เพิ่น
เขามาตั้ง60พุ่นแล้วเนาะ บักรวยก็ยังมาซื้ออีก
คืออย่างนี้มา62กับเขา
62กับเขาว่าสองงวดแล้วบัตร221นี่ทะเบียนรถข่อยได้บัตร วางงวดวางใดหัน
ก็เข้า
แมน
คืออย่างนี้ค่ะบางงวด61ที่ผ่านมาบ่อยแป้งโทรไปหาโนนิยาแป้งไม่ได้โทรไป
อันแป้งคันชิปแป้งเต็มกระโทรบอกนนทิยาซื้อแน่
จ้า
61ได้แป้งโตเดียว
ไปบอกเขาเมื่อใดเขา
อัน เลข91เอาออกมือเลขสิออกเลยไหมวันที่1วันอาทิตย์มันบอนออก
บอก มือเลขออก
แมนอ๋อย่ามเมื่อคืนนี่ย่ามคืนนี่ฝันบัดย่ามสอบไปเฮ็ดเงินกองทุนเงินล้านอยู่เฮียนพ่อใหญ่แก้วมองเว้ากันอยู่นี่ล่ะ
เขาบ่โทรให้ จ้า
บัดเขาก็ซื้อ เขาอีพระพรเขาก็ซื้อ9119เขาจ่ายเครื่องคาเด้
จ้า
9119มึงจะไปซื้อ91 16 61มันตัวเดียวกันแต่มึงเน้น61พ่อจบ เฮ้ยไม่ไงนี่คอยซื้อหลายแล้วมันว่า
บ่มี บ่มีคนซื้อน้ำจักคน
บ่บอกไอ้บ้านนี้ออกมาจากเฮียนพ่อใหญ่แก้วนะเฮียนพ่อใหญ่แหวนมันมื้อนั้นมันตุ้ย แป้งมันพนังอยู่รถไฟฟ้ามันแช่งแย่งไงแป้ง61คิดแป้งเต็มเลยได้ไง
อืม
เอาก็ เต็มก็สร้างก็ซื้อก็บอกให้ซื้อแต่บ่ซื้อโทรบอกนนทิยาซื้อ
อื
61 ตัวเดียว
ม แต่เสียดายเนาะ
สิบนสิล่างก็สร้างตัวเดียวล่ะ
หนูบอกแกอยู่ว่าขันบ่มีแทนที่จะโทรไปด่วนๆให้หนูลงให้ FC เลยครั้งเดียวเนาะ
บ้านนี้เลขออกแล้วมันหลังจากเลขออกมันไปเล่ามันบ่
ไปเล่าหันมา
มือรุ่นมาไปถามว่าแป้งไปแล้วมันถือเลขบ่ยาย
จ้ะ
บ่ถือไอ้บุ๋มก็ว่าบ่ถือหรอกว่าซั่น
ฝันไปแม่งวดนี้ฝันไปรี่ขึ้นบ่ได้ได้แม่บัดนี้
เอ้บอกก็บ่ซื้อ
ฝันไปงวดนี้
แม่นอีหยังนี่
สบาย
สบาย
<laughs> โคก
โคก ฝันแล้วแต่ว่าจักมันสิชิวบ่ชิวเนาะ
เออค่ะบ่มีผู้ใดรู้ดอกแม่เลขออกมาจังรู้
ฝันว่า เพิ่นเอาเงินมาให้50 บาทเงินใบ50เอาเงินใบ50เอาเงิน180ข่อยขึ้นมาพะนะ
เอาคือฝันจังซี่
ก็ยังว่าข่อยว่าข่อยคือฝันจังซี่หั่นเด้
งวดที่ผ่านมานี่61มาจังไดแม่
ฝัน
ฝันแบบเดียวกันลักษณะเดียวกันบ่
ลักษณะแบบว่าผู้พี่เขยนี่แล้วตายไปแล้วเราก็กลับขึ้นมา
จ้า จ้า
บ้านเลขที่นั่น61มันลัทธิแบบว่าฝันว่าตากับยายมาเฮียนยายแก้วก็ออก62สองเทียเลย งวดก้อนบุญข้าวสากกับ62ข่อยยังจำได้ก้อนไปอีก60บอกไอ้รวยว่ารวย
ถ้าฝันเห็นผู้ใดตายกลับมามันบ่ออกอายุมันออกบ้านเลขที่บ่แม่
มันเอามันไม่เป็นสั่นตัวมันจะออกสองเทียผลไหมอัน62ก็บอกไอ้แป้งจำได้นั่น
เพิ่ นตายแล้วเพิ่นกลับมาเฮียนมันก็ออกเลขบ้าน
แมน สองเทียเลยเด้
จ้าหนูได้ยินอยู่แป้งว่าโอ้บ่ได้ลงของยาเพิ่นว่าซั่น
อัน โอ้ย
61ตรงๆเลยลูกพี่หนูบ่ได้โทรหาว่าคลิปไลฟ์พะนะโอ้มาติดตามเลข
มันบอกคือเด็ก
เล่าให้ฟังอยู่เลขหางเดียวคือบ่ลงหนูว่าลงด่วนๆลงหานาทีก็ได้มื้อเลขออกบ่ต้องเฮ็ดคลิปยาวหนูก็บอกอยู่แค่
ยาชิบแป้งเต็มเลยได้ยาเอาอันเต็มก็โทรบอกให้นนทิยาตัว ยาบ่ซื้อได้ยาบอกกันดอก
จ้า
ตัวเดียวได้แป้งบ้านเลขที่ซ้ำบ่ไปตีอย่างอื่นก็วางสิแล้ว
แล้วงวดนี้ฝัน50กับ 1
ซ้ำนี่ล่ะ
50กับ180ฝันแต่มื้อใดแม่
สองมือขึ้นหลัง เร็วๆนี่เด้
ฝันวันพระฝันวันพระตอนนี้
แต่ว่า อัน เอาเงิน50 บาทแล้วเอาเงิน180ข่อยขึ้นมาพะนะ จักสิตีเวียงใดเนาะ
คนเอาเงินมาให้ คนเอาเงินมาให้ ตามจำนวนเงินเหรอแม่ เอาให้อยู่ไสให้อยู่บ้านหรือว่าให้
ให้อยู่ทงพุ่นแล้วอยู่เฮียนอยู่นั่นแล้วเพิ่นเอาให้เอาเงิน50 บาท
อ๋อแม่นอนหน้าแม่บ่ได้นอนบ้าน
เงินใบ 50 แม่นอยู่ มันเป็นหมู่บ้านพุ่นแม่อยู่ทางพุ่นแม่
ไอ้ฝันยามใดที่ฝันแต่อยู่พุ่นคันหนูอยากหาแม่ต้องไปหาอยู่หน้าพุ่น
หาอยู่เหินอยู่นี่เขาในบ้านซุมือ
ซุมื้อได้หนูบ่ได้อยู่บ้านนี้หนูก็บ่ค่อยเห็นแม่เนาะ
โอ้ เดี๋ยวไกลๆมือ
งวดนี้มีสองคู่เนี่ยมันบ่180 กับ50
อันฝันด้วยซ้ำนี่แหละแต่ว่าท่านฝันอีกไหม
มักตัวใดบัดนี้50กับ180 เนี่ยมักตัวใด้
โอ ยพอเลี้ยงมักก็มักแต่ว่าข่อยคือบ่ซื้อเลขจักอย่างอันข่อยซื้อมันเพลินไปเลยเด้
บ่ต้องซื้อดอกหนูถามว่ามักตัวใด
เอาเงินมาให้ก็สิคิดว่าก็สิข่อยกำเอาเลยข่อยก็สิว่า50โลดแล้วเนาะ
18 อ๋อมัก50
มือเฮานี่ไหมกำเอานะเพิ่นไหม ก็สิตีเป็น550หมดแล้วคันสามตัว
550เพิ่นเอาเงินให้50 แบ่ง50 บ่แม่
แม่น แบ่ง 50ใบเดียวบัดข่อยเลยกำเอาน้ำเหล้า
อ๋อ เลขสามตัว
มือเฮาก็เป็นหาเด้ข่อยตีไปตามลมตามแรงข่อยแล้วว่า
เลขสามตัวนี่ตีเป็น550
อะไร เอา อันถืออันถงหยังถือถงหยังไปว่าหั่น เพื่อนข่อยเด้นนเทีย
จ้าหนูเข้าใจอยู่ <laughs> สรุปว่าแม่เพิ่นฝันงวดนี้ ฝันบ่ได้เกี่ยวกับคนตายได้งวดนี้ฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้50 บาทเพิ่นเอาให้50แล้วเพิ่นบอกว่าให้เอาเงิน180ขึ้นมานะคะ แม่เพิ่นตีเป็นเล
ซ้ำนั่นแหล้ว
ขสามตัวแม่เพิ่นว่าเอามือหยิบเอาแบ่ง50เพิ่นก็เลยตี550ถ้าเก่าแม่เพิ่นตีเลขแม่นๆเนี่ยเนาะฟังหนูฟังอยู่นี่
เลขข่อยเข้ามาตั้ง60พุ่น อันงวด60เนาะ
บอกไปแต่ศูนย์เนาะเพราะมีคนซื้อน้ำเนาะ
มึกรวยรวยมึงถือเลขบ่
นะคะ
บ่เอี้ยอี
งวดนี้ฝันแล้วนะคะ
ข่อยบ่ถือข่อยก็สิให้เจ้าซื้อกาแฟ
ฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้ 50 บาท ให้ 50แล้วเพิ่นบอกว่าให้เอา180ขึ้นมานะคะ
ข่อย แต่มัน
เพิ่นก็เลยตีเป็นเลขสามตัวห้าเอามือหยิบเอาแบ่ง50เพิ่นว่าเป็น550นะคะ เลขสามตัวตีเป็นเลขสามตัวถ้าเลขสองตัวนี่50นะคะ
มันสิแม่นบ่ล่ะเด้อพี่น้องเอ้ย
นะคะ อยู่ในนี้มันสิได้แค่ 50 80นะคะ เป็นแนวทาง
มันสิแม่นบ่บุนี่
ก็บ่รู้เลยแม่แต่โค้งสุดท้ายท่าน โค้งสุดท้ายนะหนูเห็นแม่หนูสิไปสัมภาษณ์อยู่เด้อใกล้ๆมือเลขออก
มัน
มันตรงขึ้นไปได้มันบ่หน้าแม่
ออกมาถ้าก็ได้มาตั้ง44แล้วก็60แล้วก็62 62แล้วอีหยังต่อมาอีก
จ้า
60นั่นข่อยฝันเด้
จ้า
บอกให้รวยผ้ารวยฟ้าค้ากักแล้วเขียนมางกลางไว้60
จ้า
6006เราไปตีโตอื่นหมดเนาะถ้าเก่าฝันจังซี่ ฉันฝันเห็นเหนื่อยเห็นหยังเพิ่นตีไปอิหยังล่ะ ฝันว่า ข่อยย่างไปเนาะ เรื่องเขียงเนื้อนี่ล่ะเพิ่นเลยปาดก้อนเนื้อให้ข่อย
จ้า
อย่าเฝ้าไปอย่าเฝ้าไปว่าซั่นผู้ขายเนื้อว่าปาดออกมาก่อนมันไงข่อยหับเอาเสีย
จ้า
บาดที่นี่เอาอีกเอาอีกพอนะก้อนน้อยก็เก่าไปหับอีก
จ้า
ถ้ารวยมิแต่ว่าไปถามผู้อายุเพิ่นผู้เอาเนื้อให้เอ้าไปถามมันหยังอายุเอ้ย60ซื้อทำไม
เลขออก เลขออก อื
เพิ่นให้เราแม่รวยสิไปถามมันหยัง
ม เลขออกอายุแม่เลย
ออก60 เต็มเต็มเลย 60
อื มป้าด ฝันยามใดกับเขาสุงวดเนาะแต่ว่าบ่ได้ซื้อ
บาดนี้เห็นก็มันน่ะรวยถือเลขบ่เอ้ยค่อยเสียใจค่ะค่อยว่าถือเอาเจ้าไปซื้อกาแฟ40 บาทค่อยว่าถือเราของให้เจ้า นี่แต่เอ้ยจมให้โตนแล้วบอกคักวันนี้ก็ว่าซื้อ
อืม
เพราะว่าเขาว่าซื้อว่าข่อยถือโจรมากัด ข่อยเลยช่วย
อ๋อแม่ว่าถือมากัดแล้วแม่ช่วยแม่บ่ซื้อ
พอซื้อเลย
แต่ละงวดนี่ฝันครั้งเดียวจบบ่มีโค้งสุดท้ายบ่
เอามันอาจจะมีฝันอีกดิ
ค่ะหนูสิไปตามอยู่เด้อ
เลาะไกลๆ
อยู่ใกล้ ใกล้บ้านพ่อบุญบ่
บ่ มีคนละฟัง
ไป คนละฟังบ่
คนละหมองละทาง
บ่หนูสิถามหาเอาดอก
พ่อกับพ่อมองว่าพ่อมองก็บอกเขาซื้อเลขเขาก็บ่ซื้อเอาเจ้าไปบอกคนนี่หยังเจ้าก็บ่ซื้อเอาพ่อข่อยซื้อบ่ถือ แล้วข่อยไปตามหนีเงินล้านเนาะ หมากัดทั้งเสาทั้งแรงมือเดียวนั่น
เอาคือสิช่วยแต่แม่
สวบดาข่อยนี่เป็นแผลเป็นอยู่นี่จับเปื่อยอยู่นี่
เจ้าของหมาเจ้าของหมารับผิดชอบบ่แม่
โอ้กันกะ บ่แม่นผู้ใดเนาะ เขาเลยให้ เขาเลยให้เงินไป เติมน้ำมันเที่ยวไปฉีดยาไปเอง
แม่เพื่อนมันบ่มีหยังนะคะมันเป็นคนตลกหน้าตายนะคะฝันมีคนเอาเงินมาให้แบ่ง50เพิ่นบอกว่าเอา50ไปเอาแบ่งเอา180ขึ้นมานะคะ เพิ่นบอกว่าถ้าตีเป็นเลข3 ตัวเพิ่นหยิบเอาแบ่ง50เพิ่นก็เลขตีเป็น 550
โอ้ยเอา 50 ให้ก็ ตีเป็น 50เหรอเนาะ550 ไปสั่นแล้ว
550 เลข3 ตัวนะคะ
คิดว่าเด่นความคิด
ในคลิปนี้จะมี550กับ180กับ50เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องแม่เพิ่นว่าถ้าเพิ่นซื้อแล้วมันบ่ออกมานะคะบอกลงซองเลยนะคะ
ตามกันคักๆเลยเนาะ
เว้าเป็นตะศูนย์ค่ะ
ยายมันตายไปแล้ว
จ้า
รอเอ๊ะมันออกคุณก็
จ้า จ้า
มันสิงวดนั่นล่ะ คนตายไปแล้วเด้คนกลับมา ผู้พอว่า โอ้กูปวดขาหลายมาบีบขากูแน่พอ มาบีบขาให้พอแน่พอ
ครับกับหวังมา FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินฟังแล้วนะครับที่นวลนิยา ในสรุปเลขของแม่เพลินนะครับ แม่เพลินเนี่ยเป็นคนฝันแม่น ที่แรกมากกับ61ล่างตรงๆงวดนี้ก็ให้มาแล้ว งวดที่16ธันวาคม67นะครับ เพิ่นก็ให้มา50นะครับ เลข3ตัวเป็น180กับ550นะครับ ไปกับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางสื่อกินแบ่งของตะบันก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินฟังแล้วนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปถ้าคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ